อขอขอ DGND ผู้ว่าการภาค DGN ขอพึ่งวอแหวนลอลิงรอทอรอนยลนย IPP อนค่ะฟชพนยก สวัสดีค่ะทุกคนพบกับอดีตนายกฟ้าใสหรือนายกเครื่องผันคนกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ฟ้าใสมาแววแต่เดี๋ยวเมื่อกี้นี้จะบอกว่าคือน้องๆเด็กโสดนะคะ ที่เขาเป็นผู้พิการทางหูแล้วก็พูดไม่ได้เขาเป็นคนตั้งให้นะคะถ้าเขาเรียกชื่อพี่ฟ้าเขาทำแบบนี้ ฟ้าใส <laughs> คือความหมายของเขาว่าคงเป็นแบบว่าฟ้าสวยอะไรประมาณนี้ โอเคสำหรับในคลิปนี้นะคะ หลายๆคนที่ยังไม่ได้รู้จักสโมสรโรตารี่ก็อาจจะงงและก็สงสัยอาจจะ เขามีชื่อเรียกขานกันยังไงบ้างนะใน หมู่มวลสมาชิกโรตาเรียนนะคะ คือคนที่เข้ามาใหม่ๆต้องบอกเลยว่างงแน่ๆเพราะว่าสำหรับตัวของพี่ฟ้าเองก็งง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 ูล้านโตไปเลยทีเดียวนะคะกว่าที่จะ พอเข้าใจบ้างว่าไอตัวย่อต่างๆเนี่ยเขาหมายถึงอะไรนะคะก็ใช้เวลาหลายเดือนเลย ทีนี้ เป็นอีก หนึ่งหน้านะคะที่อยู่ในทำเนียบภาคเช่นเดียวกันนะคะเขาก็จะมีบอกว่าการเรียกขานในหมู่สมาชิกโรตารี่เนี่ยมีอะไรบ้างเริ่มต้นจากก่อนที่จะมาเป็นสมาชิกของโรตารี่เนี่ย เขาก็จะเรียกว่าผู้มุ่งหวังผู้มุ่งหวังคืออะไรคือคนที่เราอ่ะจะไปชวนเขาให้มาเข้าเป็นสมาชิกของสโมสรเรานะคะพอหลังจากที่เขา say yes โอเคตกลงปรงใจแล้วที่จะมาร่วมหัวจมท้ายกับเราในการที่จะบำเพ็ญประโยชน์ให้กับสังคมนะคะตัดสินใจปุ๊บพอบันทึกชื่อไว้ในระบบของโรตารี่เขาก็จะมีสรรพนามเรียกคือโรแทเรียนนะคะคำว่าโรแทเรียนชื่ออักษรย่อก็คือรอทอรอนะคะแล้วก็ทุกคนไม่ว่าคุณจะมีตำแหน่งอะไรใดๆในโรตารี่ก็ตามทุกคนคือโรแทเรียนค่ะนะคะ หลังจากนั้นนะคะ อักษรถัดไปที่เขามีชื่อย่อว่านยล ลคือลอลิงนะก็คือนายกรับเลือกนั่นเอง นายกรับเลือก ก็หมายถึง คนที่ทางสโมสรเนี่ยเขาได้คัดกรองได้เลือกสรรได้สรรหาได้เฟ้นหาคนที่จะมาเป็นนายกในปีถัดๆไปนะคะอย่างสมมุติว่าเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยตัวพี่ฟ้าเองเป็นนายกใช่ไหมดังนั้นในฤดูกาลที่จะเลือกนยลหรือนายกรับเลือกเนี่ยก็จะ ต้องมีชื่อในระบบหรือว่าจะต้องให้เสร็จสิ้นน่ะก่อนวันที่ 28 กุมภาพันธ์ของทุกปีนะคะเพื่อเขาจะได้เข้ามาเรียนรู้งานแล้วก็ พอถึง 1 กรกฎาคมของทุกปีเนี่ยเป็นช่วงปีที่เปลี่ยนปีโรตารี่คำว่าปีโรตารี่นะคะเขาไม่ได้นับเป็นแบบปีปฏิทินเหมือนปีสากลนะคือปีสากลคือจะเริ่มนับ1ก็คือ1มกราใช่ปะจนจบ31ธันวาแต่ว่าปีโรตารี่ที่เขาพูดกันว่าเอ้ยปีโรตารี่ปีโรตารี่คืออะไร1ปีโรตารี่คือนับนะคะ เริ่มปีใหม่ของโรตารี่ก็คือ1กรกฎาคมของทุกปีแล้วก็จบที่30มิถุนายนของทุกปีเช่นเดียวกันนี่เขาเรียกว่า1ปีโรตารี่ดังนั้นนายกรับเลือกจึงต้อง ถูกคัดเลือกนะคะ เลือกสรรมา อย่างน้อยเลยอ่ะคือครึ่งปีเพื่อที่เขาจะได้เรียนรู้งานพอ1กรกฎาคมปุ๊บก็สามารถที่จะปฏิบัติภารกิจตาม หน้าที่ความรับผิดชอบได้เลยนะคะ ชื่อ ตัวย่อต่อไปก็คือนย นยก็คือนายก นายก ก็คือถูกคัดเลือกมาจากนยรนี่แหละจ้า แล้วก็เป็นปฏิบัติภารกิจหรือบริหารใน1ปีโรตารี่เช่นเดียวกันนะคะส่วนตัวย่อ IPP ซึ่งภาษาอังกฤษยาวมากเลยอ่ะไม่อ่านได้ไหมกลัว accent มันผิด accent อ่ะกลัวมันผิดอ่ะอะไรอย่างนี้ พอดีว่าเป็นคนไทย 100% ภาษาอังกฤษคือแบบ ไม่แตกฉานเลยอะไรประมาณนี้IPP คือนายกเพิ่งผ่านพ้นค่ะ อย่างปีที่แล้วอ่ะพี่ฟ้าเป็นนายกใช่ไหมพอจบ30มิถุนาปุ๊บก็คือหมดวาระพอหมดวาระเรามีนายก ใหม่ไงที่เขามารับตำแหน่งแทนเราก็ จะ ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นนายกเพิ่งผ่านพ้นหรือตัวย่อภาษาอังกฤษก็คือ IPP นั่นเองส่วนภาษาอังกฤษของนายกคือ P ตัวเดียวนะภาษาอังกฤษของนายกรับเลือกก็คือ PE นะคะ President Rotarian ก็เป็น RTN หลังจากที่เป็นนายกแล้ว1ปีเขาจะเรียกว่านายกเพิ่งผ่านพ้น พอเสร็จสิ้นผ่านพ้นไปแล้ว1ปีจบปีโรตารี่ไปแล้วก็จะกลายเป็นอนค่ะ อนคืออดีตนายกหรือตัวภาษาอังกฤษชื่อย่อคือ PP Past President นั่นเองนะคะ ก็ถ้าไม่ต้องแปลกใจนะคะถ้าเกิดสมมติว่าเห็น นำหน้าเวลาภาษาโรตารี่เขาคุยกันนะอุ้ยอนอนอะไรอย่างเงี้ยอนคืออดีตนายกนะคะฉันเป็นคนมีอดีตไปแล้วอะไรอย่างงี้จากการนายกเป็นอดีตนายกเนี่ยคือคนมีอดีตเนี่ยคนมีอดีตทุกคนเลยแต่ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้มีตำแหน่งพวกนี้นำหน้านะคะก็จะเป็นรทร นะทุกคน แล้วก็ตำแหน่งต่างๆเหล่านี้ต้องบอกเลยว่า เขาจะติด เหมือนเป็นเกียรติยศของเราอะไปตลอดเลยคำว่าอดีตนายกนะ จนกว่าเราจะลาออกจากโรตารี่ ถ้าเราลาออกไปแล้วเราเข้ามาใหม่เราก็ต้องเริ่มต้นจากการเป็นโรตาเรียนใหม่นะถ้าสมมติไปเข้าสโมสรอื่นแต่ถ้าเข้าสโมสรเดิม คำว่าอดีตนายกก็กลับมานะทุกคน นะในระบบก็ยังอยู่ว่าเป็นอดีตนายกนะคะ ทีนี้เมื่ออดีตนายกนะคะไปก่อตั้งสโมสรใหม่ ก็จะมีชื่อย่อมาอีกแล้วค่ะเป็นนยกนยกก็คือนายกก่อตั้ง และดอกจันตองโตไว้เลยนะคะคำว่านายกก่อตั้งเนี่ย เป็นตำแหน่งที่ได้รับเกียรติตลอดเวลาที่เป็นสมาชิกของโรตารี่นะคะ ถัดไปค่ะก็จะเป็นหชพ หพึ่งชอช้างหอสะเภานะคะก็คือตำแหน่งผู้ช่วยผู้ว่าการภาคซึ่งผู้ช่วยผู้ว่าการภาคของ สโมสรโรตารี่ภาค 3330 เนี่ยตอนนี้มันก็จะมีอยู่ 30 พื้นที่ด้วยกันก็จะมีผู้ช่วยทั้งหมด 30 ท่านนะคะ ก็ดูแลแต่ละโซนนะตั้งแต่ ใต้จรดปริมณฑลภาคตะวันตกตะวันตก <laughs> อย่างที่พี่ฟ้าอยู่เป็นนครปฐมเนี่ยก็ถือว่าเป็นภาคกลางภาคตะวันตกนะถัดไปค่ะหอพึ่งวอแหวนลอลิงหอวลหอวลก็คือมาจากผู้ว่าการภาครับเลือกเช่นเดียวกันนายกรับเลือกมีแล้วผู้ว่าการภาครับเลือกก็ต้องมีด้วยนะคะก็คือท่านที่จะ ดำรงตำแหน่งผู้ว่าการภาคในปีถัดไป ถัดจากผู้ว่าการภาครับเลือกนะคะก็คือ DGN ค่ะ DGN คือผู้ว่าการภาคนอมินีผู้ว่าการภาคนอมินีก็คือจะเป็นแบบก็เป็นผู้ว่าการภาคที่จะเป็นถัดต่อจากผู้ว่าการภาครับเลือกเนี่ยก็คือเขาก็จะรับเลือกไปก่อน เพื่อที่เวลาที่แบบบริหารงานมันก็จะได้ต่อเนื่องไม่มีสะดุดไม่มีฟันหลอนะทุกคน ถัดไปค่ะเป็นผอพึ่งวอแหวนพอพาน อันนี้สำคัญที่สุดเลยก็คือผู้ว่าการภาค คำว่าผู้ว่าการภาคก็คือใหญ่ที่สุดแหละใหญ่ที่สุด ในภาคของเราอะอย่างภาค 3330 เนี่ยมีทั้งหมด 104 สโมสรณปัจจุบันนะผู้ว่าการภาคมีหนึ่งเดียวเท่านั้นค่ะก็คือจะเป็นคนที่ดูแลทั้งภาคเลยนะคะ ซึ่งก็ถือว่ามีความสำคัญที่สุดเป็นเฮดเป็นหัวเรือใหญ่ เป็นผู้นำของพวกเราทุกคนเป็นผู้นำของนายก นายกก็จะเป็นผู้นำของสโมสร นะคะ ถัดไปก็คือ DGND ค่ะผู้ว่าการภาคนอมินี Designate นะคะแล้วก็ IPDG อดีตผู้ว่าการภาคเพิ่งผ่านพ้นนะคะก็คือเหมือนอย่างเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยผู้ว่าการภาคละออจินดาของเรานะคะก็เป็นผู้ว่าการภาคของ 3330 ในปี 2565 ถึง 2566 นะคะมาปีนี้ ปีนี้เป็นปี 2566 นะคะถึง 2567 ดังนั้นผู้ว่าการภาคละออจินดา ก็จะได้ปรับตำแหน่งจากผู้ว่าการภาคเป็น IPDG หรืออดีตผู้ว่าการภาคเพิ่งผ่านพ้นนั่นเอง หลังจากนั้นคือทุกคนที่อะไรก็ตามที่แบบว่าเป็นเพิ่งผ่านพ้นก็จะกลายเป็นอดีตเหมือนกันนะคะ ก็คืออขอขอดังนั้นตรงนี้ไม่ต้องจำอะค่ะก็คือพอเราอยู่ไปเรื่อยๆอยู่ไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็จะแบบคุ้นหูชินหู จากการที่เข้าประชุมจากการที่เข้าสัมมนาเรื่อยๆบ่อยๆนะคะ หรือจากการเรียกขานกันในหมู่โรตารี่เนี่ยเราก็จะชินไปเองอย่างตัวพี่ฟ้าเนี่ยพอก็อยู่มาปีนี้ปีที่2ใช่ไหมก็เลยแบบว่าเริ่มแบบโอเคแล้วแต่ตอนแรกอะ งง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 จริงๆค่ะ ดังนั้นน้องๆใหม่ๆนะคะ ที่เข้ามาเป็นสมาชิกของโรตารี่นะ ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ เราค่อยๆเรียนรู้ไป เพราะว่าการที่เราเข้ามาบำเพ็ญประโยชน์มาทำประโยชน์ให้กับสังคมเนี่ยมันมีอะไรให้เราต้องเรียนรู้อีกเยอะไม่ใช่แค่คำเรียกขานนะคะ ในทุกๆตำแหน่งเนี่ยมีหน้าที่มีความรับผิดชอบที่แตกต่างกัน ดังนั้นนะคะ ในคลิปถัดไปเดี๋ยวพี่ฟ้าจะมาบอกว่าตำแหน่งหน้าที่แต่ละตำแหน่งที่เรารับผิดชอบในสโมสรมีอะไรบ้าง และแต่ละตำแหน่งนั้นมีหน้าที่ความรับผิดชอบอย่างไรบ้าง เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ